สวัสดีค่ะ
<laughs> สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่ติดตามช่องบ่าวนิพลคำตากล้าเนาะเดี๋ยวมื้อนี้น้องปิ้นกับน้องที่เอาจะมาเฮ็ดเมนู เมนูหยัง
เมนูลาบเป็ด
บ่แม่นเมนูปิ้งไก่ทาปลาแดกเนาะพี่น้องมาเฮ็ดเต็มสูตรมาให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นเพื่อเฮ็ดสูตรไปกิน เดี๋ยวน้องปิ้นถ่ายให้เบิ่งเนาะไปปิ้งไก่ทาปลาแดกเนาะส่วนประกอบของเราก็จะมี หัวสีไคหรือว่าตะไคร้เนาะกับอันใบมะกรูด แล้วก็มีปลาแดกแนวขาดบ่ได้ปิ้งไก่ทาปลาแดกเนาะก็จะมีชูรสพริกผง มีไอ้พริกไทยรสดี เดี๋ยวเราตำตะไคร้กันเนาะเอาตะไคร้ใส่เลยลูกแผนกตำให้ <laughs> อันนี้ไก่เหลือมื้อนั้นเนาะผู้กำกับเพิ่นซื้อมา ซื้อมาสองตัวเพิ่นเฮ็ดน้ำใต้ตอน เอ้ยน้ำน้ำอิหยังก็ไก่ใต้น้ำ <laughs> น้ำใต้ตอนว่าซั่น
ไม่เอาอันนี้ออก
เฮ็ดกินมื้อนั้นเหลือตัวหนึงเนาะเพิ่นก็เลยว่าเอาไว้กิเฮ็ดกินเลยว่าซั่นน้องปิ้นก็เลยเอามาเฮ็ดปิ้งไก่ทาปลาแดกเนาะเอาตำก่อนตำก่อน <laughs> ตำแรกๆเลยนี่ เดี๋ยวเปลี่ยนกันตำเด้อเดี๋ยวแม่ตำซอยเด้อ
วายเราจะจับเอง
ว่าเดี๋ยวแม่ตำซอยบ่ หึมันสั่นคือสิเก่งแท้อะเอาขึ้นมาตั้งนี่
เดี๋ยวแม่ปาดอันนั้นก็ได้
จ้ะโอ้โอ้แมงวันมาเดี๋ยวแม่ตำซอยมาเดี๋ยวเปลี่ยนกันตำเนาะ
ให้อีลาจับมัน
ตำยังสิจังแรกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตำกัน
อีลาเขาลองจับ
มาสิตำได้มือกันแล้วเอ้ามาถ้ากินข้าวกันบ่พี่แขกบ่จ้าโอ้แมงวัน
แม่มากินเนี่ย
จักกินยัง
กินขนนก
เดี๋ยวน้องบินดำตะไคร้ก่อนนะกับใบมะกรูด
แม่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวอืมเฮ้
แม่จ๋า
แล้วเราสิใส่
คือปลาแดก
แม่นคือปลาแดก ใส่ แป้งนัวหน่อยหนึ่ง ชูรส ใส่หน่อยหนึ่ง อันนี้ก็เป็นมะเผ็ดป่นเนาะหรือว่าพริกผง
พริกผง แม่ประเทศไทย
อือหือ
ประเทศไทยเอิ้นว่าพริกแต่ประเทศลาวเอิ้นว่าพริกผง
บ่ประเทศลาวเอิ้นมะเผ็ด
บักเฟก
มะเผ็ดป่น
บักเฟกวอง
เอ้าอัน ตัวนี้หมดตัวลูกพริกไทยเรา
<coughs> อีหลาบอย
กับรสดีเนาะเราใส่
แม่มันลงไฟ
น้ำปลาแดกส่ำนี้เราบ่ได้มีหยังหลาย แต่ว่าปิ้งออกมาหอมหอมปลาแดก
เฮ้ยหอมหอมมากแม่รสดีหอมมาก
บ่
อีหลามากินรสดี ขอชิมหน่อย
บ่ซิมลูก
ขอชิม
ใส่ขาดเด้
เฮ้ยเราได้ถึงบู
อันนี้น้องปิ้นก็เฮ็ดอัน อันนี้ไว้ทาเนาะ โอ้แมงวันนะ เอาตะไคร้มาทุบเฮ็ดก้านทา
ละเอียดยัง
จานละเอียดแล้วลูก เดี๋ยวแม่แมวสอนกันเด้อ
จ้ะ ได้หรอ
อย่าคูดลูกคว่ำมันสิคว่ำ
บ้ากับลุงในอีหลาตามให้แม่กันเนาะ เดี๋ยวต้องตำให้มันละเอียดกันเนาะปลากับลุงเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเฮาก็สิเอาช้อนมาคนกันเนาะปลากับลุงจ๋า แล้วเฮาค่อยเอาอันนี้มาใส่นั่น
เดี๋ยวเราใส่มะเขือป่นอีกหน่อยหนึงเนาะ น่าสิกินได้ปะ
กินบ่ได้
กินบ่ได้
อีหลาสิเป็นคนตำ
ใส่พริกไทย
แม่
จ้า
อีหลาลืมไปว่าอีหลาบ่ได้ใส่ชุดแม่ค้ามาเฮ็ดเป็นบ่แม่นหรอ
โอ้ แต่ว่าเป็นหยังอ่ะ
บ่ค่อยไปใส่ก็ได้
จ้า
แม่พ่อแขกเพื่อนหรอ
ปิ้งไก่ทาปลาแดกนี่เนาะสูตรก็บ่ได้มีหยังหลายมานี่ลูกตะไคร้มาใบมะกรูดมาพอแล้ว จับอันซากออก
สาดกระเบือ
ซักข้าวเบื่อ
แม่เข้ากับคนแม่นบ่
อืม
เฮ้ยเราเป็นคนๆเดี๋ยวบ่แม่
จ้ะ อ่ะคนคนคนโอ้แมงวันก็หลายแท้
มากับลุงเป็นสูตรไก่ลาบท่าปลาแดก
ปิ้งไก่ทาปลาแดก นี่เนาะขั้นตอนเขาก็บ่ได้มีหยังหลาย เดี๋ยวน้องปิ้นไปเอาเหล็กย่างแล้วก็เอาขึ้นเตา ย่างเลยเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งมันเป็นหน้าตาแนวไหนเนาะ นี่ขั้นตอนเราก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ อันนี้ไก่น้องปิ่นสับบ่ได้สับใหญ่ อันบ่ได้สับน้อย สับเป็นโตแผ่ออกจั่งซี้เนาะแนวแซ่บมัน <laughs> อยากกินบ่แนวแซ่บมันนี่
กิน ก็คือตับบ่
ไก่ไตกับตับ
ใส่ไต
เอามาบัดนี้แนวแซ่บมันเนาะนี่เราก็ทากับไก่
แม่ละทาเอง
จะได้ไม่ทากันเด้อ
จะเวียนกันค่ะ
จ้ะ
หน้าที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่สีทาเบิดตัว
พายุไปละมื้อนี้ก็ลม ลมแรงอยู่มื้อนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ทาก่อน มันจะคว่ำลูกมันจะคว่ำเดี๋ยว
นี่สีเหลือง
สีเหลืองเบิ่งเดี๋ยวแม่ทา
นี่แหละมากินสีสีเหลือง
โอเค เออปลากับลุงกินปิ้งไก่ทาปลาแดกน้ำลาเด้อ
ป้ากับลูกกินไก่ทาปลาแดกน้องอีหลาเลย
สูตรของแม่ปิ้นเฮ็ดเอง
สูตรของอีหลาเอง
<laughs> บ่แม่นของอีแม่เฮ็ดเองบ่
บ่า ของอีหลา
โอเค
มาแม่
พอแล้วลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยทาใหม่
แม่มันต้องใส่รสดีผง
เดี๋ยวเราไปใส่เตาเนาะวันนี้เนาะ
ค่ะรสดีใส่
ถ้าเบิ่งมันสีเหลืองวันนี้มันจะคว่ำลูก มาเป็นอันนี้
มันอยู่
มันยุ่ง
พ่อแม่ไม่ไหว
จ้ะเดี๋ยวค่อยมีนะ
โคใส่ฉันหัวขวดน้ำมัน แม่ของไก่ไฟมันบ่ออก แม่ของไก่ไฟมันออก
เดี๋ยวเราเอาปลามานึ่งเนาะวันนี้เนาะ นั่งทำแม่เด้อ
จ้ะ
เบิ่งเด้อ
จ้า แม่ของไก่ไฟมันออก
อันนี้ก็เป็นนึ่งปลาเนาะมีนึ่งปลากับปิ้ง ไก่มื้อนี้เมนูของเรา ผักน้องปิ่นก็เก็บมาจากสวนมะเขือมะบวบ ผักชูรส โอเค ปิดเลยลูก ผู้ช่วย <laughs> ผู้ช่วยแม่ป่ะนี่
แบบ
โอ้
แม่นึง
เดี๋ยวเขาปิดเนาะเดี๋ยวเขาค่อยมาเบิ่งวิญญาณมันสุกเนาะ นี่เหลืองแล้ว
เหลืองเลยหยิบ
หน้าตาปิ้งไก่ทาปลาแดก เดี๋ยวเขามาทาอีกเนาะ ทาหลายๆรอบเลย
ปิ้งแล้วกันค่ะ
จะทาไปนำปิ้งไปนำมันจะได้เข้าเนื้อมันเนาะ
นิ่มๆนำ
กินแซ่บๆมื้อนี้หอมๆเลย
นัวนัว
นัวๆเดี๋ยวจะมีตำซั่วน้ำน้อยหนึ่งเนาะ <laughs> แนวขาดบ่ได้ของน้องปิ่น แล้วเราตำซั่วตำข้าวปุ้น
ตับ อีหลามากินกับข้าวปุ้น
บ่เดี๋ยวแม่ตำให้เด้อ
อีหลาสิ
โอเคเดี๋ยวเรา พลิกอีกรอบนึงนะคะก็ทาเนาะทาไปเรื่อยๆจนมันสุกเนาะ มันจะได้หอม บรรยากาศดีดีมื้อนี้ ลมวีวีวีคิดฮอดบ้านเด้ ลมวีวีวีมื้อนี้ลมเบิดมื้อ เบิ่งต้นไม้ บรรยากาศดีเนาะอยู่นี่ โทรเมื่อบ้านมื้อนี้อ้ายว่าลมแฮง บ่ลมบ่อยู่เพิ่นว่ามา ลมอยู่วะ อยู่พี่ลมแฮงว่าซั่น ลมแฮงหนาวว่าซั่นอยู่บ้าน บ้านน้องปิ่นติดภูเนาะต้นไม้มันหลายแน่ โอเคเดี๋ยวเราทาเบิ่ง ไก่ หน้าตามันสุกเนาะมันเป็นอะไรเนาะเดี๋ยว ระหว่างที่เรานั่งท่านึ่งปลากับปิ้งไก่เนาะเดี๋ยวให้น้องที่แอวร้องเพลงให้ฟังมื้อนี้น้องปิ่นได้ยินเสียงที่แอวร้องเพลง ปลากระป๋อง <laughs> เดี๋ยวเรามาฟังน้องที่แอวร้องเพลงเนาะ อันนี้บ่มีสปอนเซอร์บ่มีหยังเนาะบ่มีสปอนเซอร์ เขาจ้างปลากระป๋องแต่ว่าน้องที่แอวร้องให้ฟัง ร้องให้ป้ากับลุงฟังเนาะ อ่ะลองมั้งนะ
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาอีคักอีน่าอีดื้อปลากระป๋องปลากระป๋องแล้วมันดีหม้องใด
อย่าหัวแม่อย่าหัว
ปลากระป๋องแล้วมันดีหม้องใดบ่ต้องดังไฟเปิดฝากินโลด
ทุเล่ <laughs> แม่ได้ยิน เอาคือร้องเป็น
อีหลาเบิ่งใน TikTok
บ่ ฮู้ว่า TikTok เนาะอีแม่ละเล่นบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็น
มันมัน
ตอนนี้เรานึ่งปลาสุกแล้วเราก็นึ่งข้าวต่อเนาะ นึ่งข้าวต่อ ยังบ่ลงจากหลังคาอยู่ทางเพิ่นมืดแล้ว ปิ้งไก่เราก็ปิ้งไปเรื่อยๆจนให้มันแห้ม แม่เฒ่าโทรมาเมื่อกี้นี่ว่าแนวใด
เดี๋ยวสิไปหา
บ่
ต้องเฮ็ดบ้านแล้วก่อน
เออต้องเฮ็ดบ้านแล้วก่อน
แม่น
โทรหา คุยกับแม่เฒ่าแม่เฒ่าว่าแนวใด
ว่าเปิ้นมื้อใดสิไปหาเดี๋ยวสิบอกว่ารับ
บ่
แม่น
แม่เฒ่าว่าเมื่อยเด้ออีหล่าเขาเจอบ่
บ่เขาเจอ
เป็นแล้วจั่งบ่เขาเจอ
ภาษาไทย
ภาษาลาว <laughs> แม่เฒ่าว่าเมื่อย เที่ยวก็เข้าใจอยู่เนาะคันแม่ว่าเมื่อย
เขาเจอ
อืมเขาเจอ
เขาเจอเจ
เอาเอาเตะกล้อง
เขาเจอเจ
เมื่อกี้นี่แม่โทรมาถามว่าได้หยังกินข้าวแลง อันไปซื้อเห็ดเข็มมา อัน มาปิ้งจ้ำแจ่วว่าซั่นตำแจ่วว่าซั่น
อืม โอ้ยโอ้ย
อื้อ เอาอยู่บ่น้องนะ
เอา
เว้าดีๆไหมเว้าให้ป้ากับลุงฟังมาเด้อเอาผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ยิ่งชื่อน้องสายแผ่นดิน
บ่ <laughs> ชื่อน้องอิหยังก็
สายแผ่นดิน
บ่คันคันได้ผู้หญิงชื่ออิหยังตั้งชื่อเด้อ
ชื่อสายแผ่นดิน
ชื่อน้องอิหยัง
เทียงหน้าหน่อย
บ่ชื่อน้องอิหยังก็ที่อีหล่าเว้านะ
เทียงหน้าหน่อย
น้อง อิหยังก็น้องปากกระดิ่งบ่น้องคนงามบ่อีหล่าเว้านะ
น้องคนงาม
บ่น้องคนงามคันได้ผู้ชายเด้จ้ะ
น้องแผ่นดิน
คุยกับแม่เมื่อกี้นี้ แม่ก็เลยบอกแม่แม่สิเอาอัน น้องให้ที่เอาละเด้ ว่าอย่าฟ้าวเอาเลยเด้คันคันไปบ่ได้ละอย่าฟ้าวเอาเด้เพิ่นว่าเพิ่นย้านเพิ่นมาบ่ได้ <laughs> อย่าฟ้าวเอาเด้ว่าซั่น เดี๋ยวถ้าข้าวสุกเราก็กินข้าวเนาะกินข้าวแลงแล้วถ้าพอกับน้าเอลงมาก่อนเนาะลุงเนาะ
แมน
จ้ะ ไปเดี๋ยว ถ้าไก่สุกติ๊ก ตอนนี้ปิ้งไก่เราก็สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวน้องปิ้นจะซับก่อนว่าดีนี่ มันคือมันดำจังสิ มันมืดวะ นี่เหลืองหุ้ย เดี๋ยวเรามากินกับ ตำซั่วแซ่บๆเนาะ เดี๋ยวน้องปิ้นสับไก่ก่อน
ป้ากับลุงแม่เกี่ยวข้าวน้ำกันแล้วจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ลงมาจากหลังคา ได้กินเต็มแล้วตัวมื้อนี้มีมีเมนูหยังแน่มื้อนี้ล่ะหึ
เป็ด
เป็ดบ่
ไก่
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 ปิ้งไก่ทาปลาแดกกับตำซั่วแล้วก็
ไก่ ปิ้งไก่ใน
แล้ว
นึ่งปลา
ตำนานบ่เนี่ย
ก็ปลา
บ่
ฝีมืออีหลาบ่เนี่ย เฮ็ดเอาบ่เฮ็ดน่ะ
มา
โอ้
อืม ถึงลงมาจากหลังคาท่าสีมากครับพี่น้องครับเขาแรกน้องกัน วันนี้ปิ้งไก่ในตำนาน ปิ้งไก่ทาปลาแดกสูตรบริคำไส้สปป.ลาววันนี้สูตรปากกระดิ่งสูตรน้องปิน
สูตรอีหลา
สุยลาวอ่ะเอาเฉพาะที่มึงเนาะ
อืม
อืม
สูตรสูตรอีแม่กับสูตรอีหลาเห็นปะ
บอก
ซอยกัน
แม่
อืม นี่บอกกันเนาะ
มันแค่นอนบ่
กันเอาเบิดบ่
ยืดในกระปุก
เขาใส่เลย
บอกกันมาห้วย
ห้อยอยู่ค่ะ
อืมจับ
ปลากำลุงกับไม่เป็นปลากำลุงแล้วเหรอ
มาครับพี่น้องครับอืมอันนี้พักอยู่สวนห้อง
นะ แซ่บ
ถ้ารถมาเขากล่องมา
<laughs>
มะเขืออยู่สวน เดี๋ยวกองไว้กันเลยคอยมันทีเดียว เราคิดตี
ไปแล้วแล้ว
นั่งทานั่งทาลูกนั่งทานั่งทาก่อนคนกินก่อน
ทำเขามากนะ
อืม
ไก่ทาปลาแดก
หวาน
สมพ่ออ้วนแล้วไป
อืม
เขาอยู่นั่งกินดี
บ่ อื
<laughs> มันก็นางฮอดหกสิบฮอดนะ
ม
เออกินแซ่บ
สีเขามานำเขาหามเขายังบ่เบิดหามเมื่อเลยแต่เก่า สีเขามาสองสอบพุ่นนะป้าเว สองสอบหรือสามสอบ
ตามครับ
สามสอบพุ่นน่ะ
ข้าวเหนียวสองข้าวเจ้าหนึ่ง
พุ่นน่ะ สีเขามาสามสอบเขาบ่เบิดหามเมื่อแล้ว นอกเที่ยวเนาะใหม่เมื่อแล้ว
เห็นไหมอยู่บ่ ให้ให้นางเอกกลับบ้านอยู่บ่
<laughs>
ก็มากลับ สิขึ้นฮอดบ่ <laughs>
อยู่ไหมเอาไก่ลูก เอาเขาลูก
บอมันเผ็ด
อืม ให้หลานกินของได้ กินปลาก็ได้ อืมบวบเมื่อวานครับ อันนี้ผัก ผักชูรส นี่ครับ ผักชูรสหรือผักชายาอยู่สวนเขาได้กินแล้ว
ผักอย่างอ่ะ
ผักชายาบ่
ก็จะเล่าอันผัก
ผักชายา
ยา
บ่
เอ้ยบ้านที่บ้านเป็นหยังวะ
ไอ้ชูรส
มันชื่อรถนะ
บ้านเขาเอิญ อ่ะ ถ้าเราคิดดีอยากเขา
มันมันนอกเหมือน
อันนี้พ่นกินข้าวเจ้านึ่งนะครับ
แครอทบิงก้องจ้ะ
อยากกินข้าวเหนียว
แครอท ท้ายกล้องบ่
ที่เป็นแต่กล้องบ่
ท้ายบ่ อันนี้ตากล้องบ่แครอท
หืม
ลบเดี๋ยวกล้องสิเปลี่ยนแล้วกัน
ถ้าร้อนสิเป็นตากล้องให้บอก
อืม
ที่เป็นตากล้อง
แซ่บครับไก่ ไก่ละ
ไปแล้วเร็ว
Action
ตากล้องเนี่ยไปเลย ไปเลยตากล้อง
<laughs>
อืม อืม ไปเบิ่งตากล้องกันแป๊บนึง ตากล้องติงอ่ะ อืมถ่ายดีๆถ่ายดีๆกล้องอ่ะ
<laughs> ยางมาแล้วยางมาแล้ว
นั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนลูกนั่งลงนั่งลง นั่งลง โอเคนอนลงนอนลงมาเนี่ย
นั่นลงมันจิ
นอนลงเหมือนจิตเต้
นอนลงมันบังกล้องนอนลง
นั่นลงค่ะรัด มันบังกล้อง
บังปลากับลุงนะปลากับลุง ปลากับลุงเบิ้ง
ดื้อแท้คนปากกล้อง
บ่
ดื้อคือเจ้าของมันเลย
กินกินกินไป
แม่นปะ
แซ่บแล้วครับ กลับมาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่มึงนั่นอยู่อยู่บ้านกูรถไฟมันเหรอ
ลงจากหลังคาแล้วครับ นายเอกเฮ็ดไม่รู้ถา บื้นนอกกะจิ อำตามแล้วนะเว้ย
แม่นแม่นแม่น
ไก่อันของคุณลุงผู้กำกับ
อ
อืม
ซื้อมาเมื่อืนั้นเหลือ
ม อ๋อ
ก็เลยเอามาปิ้งไก่ทาปลาแดกเนาะ
ขอบ ขอบคุณท่านผู้กำกับอาคมครับ พี่น้องคอมเมนต์มาว่าท่านผู้กำกับอยู่ไหนท่านผู้กำกับอยู่ขอนแก่นครับอยู่ในเมืองขอนแก่นเนี่ยอยู่
ไม่อิ่มหรอก พ่อจ๋า
กองพิสูจน์หลักฐานครับ
พ่ออยากกินอิ่มแล้ว
กินแล้วบ่ กินแล้วครับ กินแล้วอิ่มแล้ว
ฝากป้ากำลงแล้วไหมคะ
อ่าบอกปากกับลุงกันไหม
ไก่อยากกินข้าวปุ้น
อ่ะอื่นกันอื่นกันยังฝากช่องอ่ะกันมาอิ่มนะ ในไก่ท่านผู้กำกับ
ยิ้มป้าลุงมา
มาเฮ็ดน้ำไก่ใต้น้ำให้กินนะ
<laughs> เออแม่นเนาะ
อืมแค่
บินมาเอาฮิต
นำใจตอน
น้ำใต้ท้อง
<laughs> ตอบส่วนเหมือน
ไก่
ไก่ใต้
กัน
ใต้น้ำไก่ใต้น้ำ
น้ำ
เฮ็ดเหลือเขาก็มาปิ้งไก่ทับปลาแดก นี่ครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเราเรียกความด้วยนะคะ
เอาป้าไม่ดีแล้ว
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ฝากเรา
เอาอีกรอบหนึง
เอาปลากับลุงเหรอ
เอาไหมเอาไหมผักมา
ด้วย เอานั่งดีๆเอาอีกรอบหนึง
อย่าลืมกดติดตามช่องหวานเรียกความสองดาก้าด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
แล้วช่องนายเอล่ะ
กับ เอซิมยากบ้านนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อนะ
นางเอกดำเนินรายการห่อใส่แล้วเดี๋ยวจัง
สบายด
ฮะตามตามพิธีกรเพิ่นพาวานะครับเนาะพี่น้อง
ี
<laughs> บ่รู้พิธีกรเพิ่นดำเนินรายการห่อใส่ละเป็นผ้าล่ากับจิเดล่าพี่น้องสนิทตัว
พ่อบัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อบังตากล้องสองคน
ว่า มันจบแล้วบ่นี่ อ๋อ ฝาก
เหลือกัน
ว่า ตามตากล้อง เอาไปเบิ่งกล้อง